เมื่อคืนนี้ที่ประชุม FOMC หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐประกาศลดดอกเบี้ยเกินคาดนิดนึงนะครับผมไปลดดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.50% หรือว่า 50 basis point นะครับผมจากที่นักวิเคราะห์คาดการไว้อยู่ที่ 25 basis point หรือว่า 0.25% นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดเนี่ยคาดการไว้อยู่ที่ 0.50% นะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก 60% นะครับผมส่วน 0.25 เนี่ยคาดการอยู่ที่ 40% โดยประมาณนะครับผมก่อนหน้านั้น ซึ่งการลดดอกเบี้ยดังกล่าว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในคืนเดียวกันนั้นก็คือเมื่อคืนนี้นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดหุ้นตอนแรกเนี่ยตอบรับข่าวในเชิงบวกนะครับผมแต่เนื่องจากตัวเลขของการจ้างงานในระยะยาวนะครับผมที่ถูกปรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.4% ในปีนี้ 4.4% ในปีหน้านะครับผลที่เกิดขึ้นคือตลาดตอบรับข่าวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตอนแรกคาดการณ์ว่าการลดดอกเบี้ยแรงๆดังกล่าวนี้เนี่ยจะเป็นการลดดอกเบี้ยเพื่อเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของการ soft landing นะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเลขของการจ้างงานที่ ดูเหมือนจะแย่ลงนิดหน่อยในสายตาของ Fed
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน